โคกโคเท่าค่ะช่วงนี้ เราจะไม่เข้าเมืองสุพรรณนะทุกคนเราจะไปทางบายพาสนะคะ จากตัวเมืองสุพรรณมุ่งหน้าสู่ อำเภออู่ทองค่ะ นู่นเข้าเมืองนะคะทางนู้นเราเลี้ยวซ้าย เราไปบายพาส อากาศเป็นยังไงจ๊ะ
อาจจะดีเยอะ
Driver ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะทุกคน
เป็นอย่างนี้ตลอด
อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ทางกาญจนบุรีเลย
ชอบใช่ไหม คือไม่ร้อนน่ะขับรถแบบนี้คือดีมากค่ะ ชิลๆไปเรื่อยๆ ระยะทางอีกยาวไกล เรายังไม่เจอฝนเลยนะคะตั้งแต่ออกจากสระบุรี จนมาถึงสุพรรณบุรี ก็เห็นแต่ร่องรอยฝนตก เหมือนกันทุกที่นะคะร่องรอยตามท้องถนน มีน้ำขังเล็กน้อย ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ นี่นะก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เนาะที่เห็นป้ายเนาะร้านประจำของเรานะทุกคนใครมาบายพาสสุพรรณนะคะ มันจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านหนึ่งอ่ะเนี่ย จากโคกโคเท่านะคะ มุ่งหน้าไปตัวเมืองอ่ะ มันจะมีอยู่ร้านหนึ่ง ดูตามป้ายเลยทุกคนมันจะเป็นบ้านเขาอะนะคะ
หมูตุ๋น
หมูตุ๋นแล้วรอบๆบ้านน่ะรอบรอบๆร้านเนี่ยมันก็จะเป็น อะไรอะ
ทุ่งนา
เป็นทุ่งนา ลมเย็นมาก อร่อยร้านเนี้ยแนะนำนะคะ สภาพอากาศเดือนเมษายน วันนี้วันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า จะมีอากาศลดลงนะคะหนาวเย็น ก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ หนาวมาตั้งแต่เมื่อวาน ช่วงสุพรรณ ลมไม่แรงนะคะจากด้านนอกที่เราสังเกตดู ลมไม่แรงเท่าไหร่
เนี่ยนี่ปุ๊ก๋วยเตี๋ยวซิ่ง
ตามป้ายนะทุกคนจะเห็นป้ายข้างทางนะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นอะไรประมาณนี้เนาะ มีอาหารตามสั่งก็มีนะอร่อยวันนั้นกินผัดกะเพรา นะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก อร่อยมาก confirm
นี่ไง อู้เนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นป้ายไหมคะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวซิ่งประมาณนั้น อร่อยค่ะ บริการดีด้วย ก็จากที่ ผ่านมานะทุกคนสภาพอากาศวันที่ 3 เมษายน 2565 ตั้งแต่สระบุรี อยุธยา อ่างทองจนมาถึงสุพรรณบุรี สภาพอากาศเหมือนกันหมดเลยค่ะ คือท้องฟ้ามืดครึ้ม นะคะ มี ร่องรอยฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนหรือเมื่อเช้ามืดนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ลมแรงบ้างเป็นบางช่วง รวมๆแล้วคืออากาศดีค่ะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม อากาศเย็นสบาย ใครจะเดินทางมาแถวสระบุรี อ่างทอง อยุธยา สุพรรณบุรี สภาพอากาศประมาณนี้เลย จริงๆวันนี้ใครจะออกเที่ยวนี่คือไหว้พระแถววัดป่านะ ก็ได้นะคะในตัวเมืองเนี่ยวัดป่าวัดพระธาตุวัด อะไรพวกนี้นะคะ อากาศดีมากเลย หรืออยุธยานะวัดเยอะ ไปไหว้พระ เพราะบางทีเนี่ยเราก็อยากไปไหว้พระเนอะแต่ว่า อากาศมันร้อนมันก็ทำให้เราแบบไม่ไหวอะไรเงี้ย แต่วันนี้เหมาะมากนะใคร ตอนนี้ยังไม่เพิ่งจะเที่ยงนะคะ ออกไปทานอาหารกลางวันข้างนอก แล้วก็ไปไหว้พระไปเที่ยวได้เลย วันนี้อากาศดี อากาศดีทั้งวันเลยนะค่าแล้ว ตรงนี้เป็นช่วงบายพาสนะคะ สุพรรณบุรี ท้องฟ้ามืดครึ้ม อย่างที่บอกนะคะ เราเดินทางจากจังหวัดสระบุรี มุ่งหน้าสู่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี และช่วงนี้ที่เราอยู่คือช่วงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ มีร่องรอยฝนตก ลมไม่แรงเท่าไหร่นะคะ มีลมบ้างข้างนอก อากาศโดยรวมอากาศดีมากค่ะวันนี้ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าสู่อำเภออู่ทองนะคะ ออกจากอำเภออู่ทองเราก็จะไป อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีเราเข้าทางนั้นนะคะ เราไม่ได้ไปทางตลาดเขตนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวประมาณนี้นะคะ สุพรรณบุรีอากาศแบบนี้เลย เห็นไหมคะทุกคนฝนตก <laughs> น้ำฝน ข้างทาง ประมาณนี้นะคะ น้ำขัง แต่ตอนนี้ฝนไม่ตกนะคะ ตอนนี้ฝนไม่ได้ตก เดี๋ยวเจอกันอีกทีบ่อพลอยเนอะทุกคน ไปเจอกันที่บ่อพลอยแล้วดูเดี๋ยวมาไลฟ์สดให้ดูว่า สภาพอากาศที่บ่อพลอย จะเป็นยังไง โอเคค่ะ